ลง
มีแต่เรื่องดีทั้งนั้น ถ้าเราได้ทำเป็น
วัดสระเกศนะครับ หลังจาก บูรณะเสร็จ จะมีงานสมโภชพร้อมงานลอยกระทงนะครับตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมงานอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ ศาลาบำเพ็ญกุศลสองนะครับ ด้านในเขาจะมี เขียนรายชื่อห่มผ้าแดงเปลี่ยน ห่มองค์พระธาตุนะครับ งานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ แปดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับดูความเปลี่ยนแปลง ของพระธาตุที่บูรณะแล้ว ตอนนี้ก็คือถ้ำบาเบียนนะเดี๋ยวเราจะ พาชมทีหลัง
จะต้องทำเป็นประจำอยู่นั่นเอง คุณวัดอย่าลงเสียชื่อการไหว้พระสวด
Foreigner Tourist คนไทยฟรี
ทั้งหลาย เราพินิจพิจารณาให้ดี ว่ามีความสำคัญมาก สำหรับพระบวชใหม่นั้นอย่างไร คนอื่นโดยมาก
สามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะ
มักจะเข้าใจกันว่า เรื่องการครั้งสองครั้งถึง แล้วก็ว่าเริ่มต้นก็อรหัง ตอนค่ำเริ่มต้นก็อรหัง และโดยเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่าย โดยแต่ว่า
เข้ามาด้านในแล้วร่มรื่นนะครับ
เรามักจะนึกกันแต่เพียงว่า เป็นข้อที่เราจะต้องทำเพราะเป็นกิจ
ว้าว
ที่ทางวัด กำกับบังคับกำหนดไว้ว่าต้องให้ทำ จึงควรที่จะได้ทำความเข้าใจให้ดีว่า ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ต้องทำเพราะเป็นข้อบังคับ
ตก
แต่เป็นเรื่องของการสร้างเดิม
ขั้นบันไดเตี้ยๆนะ
การทำวัดสวดมนต์เป็นเรื่องได้ของผู้ที่ทำ แต่ต้องมีความเข้าใจว่าเราได้อะไร
แต่ก็ปวดขาอยู่นะเนี่ย
จากการทำวัดสวดมนต์ ถ้าเราเข้าใจดีแล้วเรา หรือมีการทำวัดเพิ่มขึ้น ในเวลาอย่างอื่นก็ตาม ความมุ่ง
คาเฟ่ตัวนี้เป็นคาเฟ่ นี่ถ้าใครเผลอไปยืนอยู่ด้านหน้าแล้วก็ เหวี่ยงไปอาจจะมีตีเบ้าตากันได้นะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เหมือนจะค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเขามี ห่มผ้าพระธาตุกัน เรียกห่มผ้าสิก็เรียกเขียนชื่อ
จะยกตัวอย่างเป็นการทำวัดเช้า
บนผ้าแดงกัน
เมื่อ พร้อมกันแล้วเราก็จะกล่าวคำนอบน้อมพระคุณของพระรัตนตรัย การไหว้พระพุทธเจ้าทุกวันจะเสียไหม การระลึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกวัน
ก้าวยาวน่าจะดีกว่า
จะเสียไหม การระลึกถึงปฏิปทาของพระระลึกถึงเรื่องการเล่นไพ่ทุกวันความมักมักจะติดเล่นไพ่ไม่มีทางเสีย
อันนี้น่าจะโซนชั้นสองนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะอากาศยังโอเคอยู่
เป็นเรื่องทำให้จิตใจไม่ดีไม่งดงามและไม่มีใครต้องการทั้งนั้น
มุมนี้ก็จะมองไปเห็นสะพานพระรามแปดแล้วก็ โลหะปราสาทพระ
ลูกใครไปติดม้าแข่ง
ราชนัดดานะ
ลูกใครไปติดเล่นไพ่ ไม่มีพ่อแม่คนไหนสบายใจ แต่ถ้าตรงกันข้ามดังที่กล่าวมาเรื่องการทำวัด
ตรงนี้เหมือนจะชันนิดหน่อย
ไม่ว่าใครก็เห็นกันไปได้ว่าเป็นเรื่อง
วันนี้อากาศดีนะ
และได้พูดไว้แล้วว่าการทำวัดสวดมนต์นั้นไม่ใช่ว่า
ลมพัดแรงดูครับ อากาศค่อนข้างเย็น
สวดเท่านั้นจำเป็น สวดเก่าไม่จำเป็น ข้อนี้มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าของใครมากของใครน้อย สำคัญหรือไม่สำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูโซนด้านล่างนะครับ
เรื่องความดีแล้วนะก็ ถ้าหากว่าได้ทำมาก็เป็นเรื่องดีนั้น และได้พูดไปถึงเรื่องความ
ดูนะฮะเขากำลังเตรียมสถานที่กันแล้วนะ
สาระของการทำวัดสวดมนต์
ติดธง
ถ้าพิจารณาให้ดีแล้วเราก็จะเห็นได้ว่า
ทำซุ้มทำบูธ
มีแต่เรื่องดีทั้งนั้น ถ้าเราได้ทำเป็นประจำใจก็จะน้อมไปในทางบุญทางกุศล
มุมนี้ก็สวยนะ
แต่ว่าเราจะรู้ว่าเป็นเรื่องดีอย่างไรก็ต้องไปดูการระลึกถึงพระธรรมเจ้าการระลึกถึงพระของพระเจ้า
ห้ามถอดรองเท้า ขึ้นลงคนละทาง
เป็นเรื่องดีไหม ระลึกถึงพระพุทธเจ้าทำให้เกิดเป็น
เข้าข้างในไม่ต้องถอดรองเท้า
ระลึกถึงพระธรรมเจ้าทำให้เกิด
ขึ้นลงคนละทางครับ
เออ
ระลึกถึง
อันนี้เข้ามาภายใน บริเวณเจดีย์ มีเจดีย์องค์จำลองอยู่ตรงนี้นะ อันนี้มีปางปรินิพพานนะ อันนี้ด้านหน้าทางเข้าข้างในนะ สี่ด้านเหมือนกันนะครับ
ตลอดเวลา เขาจะทำอะไรก็ให้ดี
ทางขึ้นสวรรค์ The way up to Pagoda อันนี้จะแคบ โอ้ โอเค อันนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะ อ๋อ อันนี้จะชัด วัดราชนัดดา ใช่ไหม ใช่ วิวด้านบนสวยงามนะ ตอนนี้ผ้าแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ไปให้ ประชาชนเขียนรายชื่ออยู่ ท้าววิรูปักษ์ หมุดโฉนดที่ดินหมุดหลักฐานกรมแผนที่ทหาร สะดือประเทศ หลวงพ่อดำ หลวงพ่อดวงดี หลวงพ่อโชคดี ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวามีหลวงพ่อโต รอยพระพุทธบาท แร้งวัดสระเกศ แล้วก็ห้องน้ำ
ยังมาสวดกันอีก ให้พิจารณา เรื่อง
โอ้ ตัวนี้ ขั้นบันไดสูงนะ สวย อ๋อ แรงวัดสระเกศ มีหลายตัวนะครับ ในมณฑปจะมีรอยพระพุทธบาทนะครับด้านใน
โอ้โห โคตรสูงเลยอะ ดูดิ สวยเลยน้องมิน เอาเปล่า ไม่ได้ เอาไหม
ไม่ work ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่ไกลๆเลยดีแล้ว
บอกแล้วไปไกลดีกว่า
ปีสองสามหกสามตรงกับ รัชสมัยรัชกาลที่สองอหิวาตกโรคหรือโรคห่าหรือไข้โป่งใหญ่ระบาด จากปีนังสู่สยามฆ่าชีวิตชาวพระนครร่วม สามหมื่นคนสังคมสยามสมัยนั้นห้ามเผาศพในเขตกำแพงเมือง ทุกวันศพของชาวเมืองจะถูกลำเลียงออกทางประตูผีซึ่งเป็นประตูเพียงประตูเดียวที่อนุญาตให้นำศพออกมาได้ วัดสระเกศอยู่ใกล้ประตูผีมากที่สุดจึงต้องรับรองศพจำนวนมากตายทุกวันเผาทุกวัน เผาไม่ทันก็ฝังฝังไม่ทันก็ขุดหลุมขนาดใหญ่โยนศพลงไปกอง ดึงดูดนกแร้งจากที่ต่างๆให้มารวมกันเพื่อกินซาก โรคห่าเวียนมาระบาดในพระนครฤดูแล้งจนถึงต้นรัชกาลที่ห้า วัด บาเบียน ถ้ำบาเบียน ศาลาพักร้อน มีปล่อยละอองน้ำ ลดความร้อนในอากาศ บูธต่างๆก็ ดูเหมือนจะ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ น่าจะมีเก็บรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆงดไปตั้งแต่โควิด สี่ปีแล้ว แขวนโพอธิษฐานนะ หลวงพ่อดวงดี ว้าว ไม่เคยเข้าเลยตรงนี้สวยมาก จิตรกรรมฝาผนังสวยมาก พระวิหารพระอัฏฐารส
อย่าแคร์กับฉัน แต่ก็ต้อง นอกจากยืนเดินนั่งนอน ทำพูดคิด ฉันจะกินอย่างนี้จะว่าไปยังไง จะไปได้ ดื่มฉันจะดื่มอย่างนี้จะไปได้
เสมาสวย ซุ้มเสมา สวยนะครับเป็น เหมือนลายหินสีอะลาย กระเบื้องเคลือบอะไรประมาณนี้วาดลาย ศาลาคดก็จะมี พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ น่าจะรอบเลย เป็นไง ก็เข้าข้างหน้าเราเข้าข้างหลังตลอด องค์นี้เป็นปางสมาธินะครับ